โอ้โห สุดยอดเลยนักเก็ต เอ๊ะ นี่ป้ายอะไรเหรอนักเก็ต นี่คือป้ายปริศนาแหละ มันเขียนว่า ถ้าหากใครก็ตามที่รวบรวมการ์ดยูกิครบทั้ง ยี่สิบห้า ใบได้แล้วก็ ปีศาจชั่วร้ายที่สุดในโลกใบนี้จะถูกปลดปล่อยออกมา นักเก็ตโดดเดี่ยวมาตลอดเลย อยากมีเพื่อนมานานแล้ว นายจะเป็นเพื่อนกับฉันได้ถ้าหาก นี่ นายกินนักเก็ตนี่ อ๋อ ได้เลยนักเก็ต ไว้ตอนกลางวันเราไปกินข้าวด้วยกันนะ ณ ตอนเที่ยง เอ๊ะ นักเก็ตอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่เองหวัดดีนักเก็ตฉันมาแล้ว อ๋อ บักแกล้งนายเหรือนักเก็ต ไม่เป็นไรนะนักเก็ต ฉันจะล้างแค้นให้นายเอง ไอ้บักนายทำอย่างนี้กับนักเก็ตได้ยังไงอะ อะไร แกมีปัญหาหรือไง ฉันจะแทงข้างหลังของนาย หันตูดมา หันตูดมา อ๋อ อย่างนายเนี่ยนะ มาเลย นี่แน่ เป็นไงล่ะไอ้อ้วน นี่ อ้าว หนีไปข้างนอกเฉยเลย รอก่อนนะดักเก็ต เดี๋ยวฉันจะไปล้างแค้นบักให้เอง เดี๋ยวมานะ โอ้โห เลือดไหลเป็นทางเลย หรือว่า หรือว่า ลิลลี่ นี่เมนเธอเหรอ ใช่ที่ไหนเรา อ๋อ แกอยู่นี่เองเหรอเจ้าบัก ฮะ เจ้าบักผู้น่าสงสาร เป็นยังไงล่ะ สุดท้ายก็นอนหมอบอยู่นี่ ฮะ นี่มันการ์ดยูกินี่นะ อึ๊บ เฮ้ เราได้การ์ดยูกิแล้ว และในวันจันทร์ครั้งที่ยี่สิบสาม อ่ะ เรามีการ์ดยูกิแล้วสุดยอดไปเลย เอาหู เอาการ์ดไปโรงเรียนด้วย จะเอาไปอวดเพื่อนวันนี้ วันนี้นักเก็ต มาเล่นการ์ดยูกิกันเปล่า อ่ะ ฉันเล่นไม่ได้ เดี๋ยวผอ.หาว่าเป็นการพนันนะสิ จะโดนจับนะ อ๋อ งั้นเหรอ แต่นักเก็ต นี่ก็ตอนบ่ายเลยนะ เรายังเล่นการ์ดยูกิไม่ได้อีกเหรอ อ่ะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันพานายไปเล่นในถ้ำของฉัน จะได้ไม่มีคนเห็น โอเคไหม เย้ เอาล่ะ เตรียมลงไป โอ้โห สุดยอดเลยนักเก็ต เอ๊ะ นี่ป้ายอะไรเหรอนักเก็ต อ่ะ ใช่ นี่คือป้ายปริศนาแหละ มันเขียนว่า ถ้าหากใครก็ตามที่รวบรวมการ์ดยูกิครบทั้ง ยี่สิบห้า ใบได้แล้วก็ ปีศาจชั่วร้ายที่สุดในโลกใบนี้จะถูกปลดปล่อยออกมา อ๋อ จริงเหรอ แต่ฉันมีการ์ดยูกิ นี่ไง ฮะ นายมีการ์ดยูกิ ยี่สิบห้า ใบงั้นเหรอเนี่ย นี่มันพระเจ้าจอร์จมาก เอ๊ะ ทำไมมีพื้นสั่นๆด้วยอะนักเก็ตเมื่อกี้อะ อ่ะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะนะ นักเก็ตและเพื่อนของนักเก็ตต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว เพราะว่านักเก็ตกับเพื่อนน่ะ ต้องเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น อ่ะ เอาละ ขึ้นไปไหนอ่ะ ก็ได้นักเก็ต อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ย ทำไมท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงแบบนี้ โอ้ นั่นต้องเป็นพิษจากยาของผอ.แน่ๆที่กินเข้าไปเนี่ย เอ๊ะ แต่ทำไมผอ.ถึงเอาปืนมาด้วยล่ะคะ เฮ้ย ท้องฟ้าสีแดงแบบนี้ก็ต้องเอาปืนออกมา มันเป็นเหตุฉุกเฉินเอาไว้ป้องกันตัว เอ้า แล้วผอ.จะเอาปืนมายิงอะไรฮะ มายิงท้องฟ้าหรือไง คุณแอปเปิลเกตคะ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ขอหนูกลับ โอ้พระเจ้า เหมือนกับว่าท้องฟ้าสีแดงตอบรับคำภาวนาของฉันแล้ว เอาล่ะ คนต่อไปคือมอนตี้ จัดการเลยคุณท้องฟ้าสีแดง เฮ้ย อะไรของคุณอ่ะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่ โอ้ เห็นไหมล่ะ ต่อไปก็เจโรมี่จัดการเลย เอาล่ะ อะอะไรกัน ผม ผม คุณพ่อ ห้ามอี ห้ามอีคูนมเด้งนั่นเร็ว ไม่ ฉันไม่คิดว่าท้องฟ้าจะทำตามที่เธอพูด เออ โอ้ คิดว่าฟ้าจะพาผมซะอีกอ่าแล้วไงต่อล่ะ เราทุกคนต้องตายเหรอเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเรา ฉันลักพาตัวเด็กทุกคนมาเอง แล้วก็ขายาด้วย แล้วไงต่อล่ะ สุดท้ายไม่ต้องโตจบลงในเหตุหายนะแบบนี้แล้วเนี่ย ฉันต้องพ่ายแพ้ให้กับท้องฟ้าสีแดงแล้วเนี่ย ฮะ พ่อพูดเรื่องอะไรเหรอครับ ฉันจะบอกแกเมื่อแกโตขึ้นกว่านี้ก่อน เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้คงไม่เหมาะสมนะ เอ้า โอ้ ท่านเทพเจ้าสวิปปี้ ดูเหมือนว่านี่คงจะเป็นจุดจบแล้วสินะ ท่านเทพถูพื้นท่านก็รู้ว่า ผมน่ะไม่ได้รักการทำความสะอาดอยู่แล้ว เอื้อ จบแล้วล่ะ นนายฆ่าทุกคนเหรอนักเก็ต นักเก็ตไม่ได้ทำสิ่งไม่ดีนะ เพราะว่านักเก็ตและเพื่อนของนักเก็ตยังมีชีวิตอยู่ไง และและไงต่อนักเก็ต ยังไงเหรอ ก็นักเก็ตก็ไม่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนนี้แล้วไง เอาละเราย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นกันดีกว่า เอ๊ะ นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ โอ้โห ตรงนี้เหมือนกับเป็นคำใบ้ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่ก็เกมต่อไปนะครับ โรงเรียนอื่น เพราะว่าชื่อเกมคือ Kindergarten เป็นว่าแปลว่าโรงเรียนอนุบาล ต่อไปอาจจะเป็นโรงเรียนประถมของเรากับนักเก็ตก็ได้ น่าสนใจนะ <laughs> โรงเรียนอื่น เราต้องไปที่โรงเรียนอื่นกัน แล้วก็มาสนุกด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ และก็ดีกว่านี้อีก ทำอะไรเหรอนักเก็ตสนุกเรื่องอะไร โรงเรียนอนุบาล นักเก็ตจะทำโรงเรียนอนุบาลอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนใหม่ Kindergarten สอง โอ้จริงด้วย มีภาคสองแน่นอน งั้นฉันกลับบ้านนะนักเก็ต นักเก็ตเห็นด้วยนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียนใหม่นะ bye bye นักเก็ต และนี่คือ True Ending ของการเก็บการ์ดยูกิให้ครบของเกมนี้ครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียก True Ending แต่มันเป็นฉากจบ True Ending มันควรจะเป็นอันที่ช่วยบิลลี่ป่าวะ นักเก็ตอยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเข้าร่วมกับโรงเรียนอนุบาล Kindergarten ของเรา ด้วยความยินดีจ้ะ ลาก่อน ลาก่อน จบเกม อะ นักเก็ตหายไปไหนไม่ได้ เอ้า นักเก็ตล่วงหลุม โอเคครับ แล้วก็นี่เป็น part สุดท้ายครับ แถม เพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนชอบเกมนี้มาก และผมอยากจะขอบคุณทุกคน ผมเลยพยายามไปนั่งเก็บการ์ดยูกิมาจนครบ ตอนเล่นนี่หัวร้อนมากเลยบางรอบนี่แบบไปนั่งเล่นแล้วก็แม่งไม่ได้การ์ดอ่ะ มันบางทีเงื่อนไขมันยากอ่ะ แล้วก็ต้องรีใหม่ แอบหัวร้อนอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็เก็บมาจนครบจนได้นะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูฉากจบนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้า อย่าลืมติดตามเกมหน้าของผมด้วย จะทำผลงานดีๆออกมาให้ได้ชมอีกแน่นอนครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย ไว้เจอกันคราวหน้าครับ ไว้เจอกัน สักวันหนึ่งเราจะเจอกันใน Kindergarten สอง มีเปล่าวะ หวังว่าจะมีนะ